นะครับ สวัสดีครับ ก็ ช่องนายนะครับ ก็ป่ายูคาที่ผมเคยถ่ายนะครับนี่ นี่ครับที่สาเหตุที่ผมไม่ได้ทำคลิปครับที่หายไปนาน ก็หลังจากปลูกมันแล้วครับ ปลูกมันเสร็จก็มันกำลังงอกเลยเห็นไหมครับนั่นกำลังงอกเลยครับ ของคนอื่นก็งอกหมดแล้วที่เขียวนะครับ แต่ของผม กำลัง ขึ้นครับ ก็นี่ครับ ไอ้วันนี้ไอ้ผมสั่งเลื่อยมาใหม่นะครับ นี่ครับสั่งเลื่อยมาใหม่ ก็เอามาตัดไม้ยูคาครับนี่ นี่ครับ ก็ จะพามาดูเลื่อยยี่ห้อนี้ครับ นี่ครับผม ดูเอาเองนะครับ ผมไม่บอกยี่ห้อนะครับ ว่ายี่ห้ออะไร นี่ครับ ตามในคลิปนี้นะครับ ก็ ไอ สั่งมาจากเชียงรายนะครับ ก็เขาว่าร้อนไม่ดับ ก็เท่าที่ผมใช้ดูก็ ก็โอเคอยู่นะครับ ก็ ร้อนไม่ไม่ดับจริงๆครับ ก็สังเกตดูครับนี่ นี่ไม้ที่ผมตัดนี่มันเป็นไม้แบบ ในไม้ในไร่นะครับ ก็ ตัดทั้งวันนี่ ตัดทั้งวันเลยครับ เพราะว่าคนตัดมีสองคนนะครับ นี่ครับ ไม้ยูคาของตัวเองนี่แหละครับ ก็ หมดเงินครับ ไม่มีเงิน ก็เลยต้องตัดไม้ครับ ตอนที่จริงไม่อยากตัดเลยครับ ดูต้นยังเล็กอยู่ครับนี่ แต่ว่า ช็อต <laughs> ช็อตเงินครับ ก็เลยตัด ก็ เมื่อวานก็ตัดทั้งวันเลยครับ นี่ใช้เลื่อยตัวนี้ครับ ก็ตัดสองคนเปลี่ยนกันตัดแบบ เครื่องแทบไม่ได้พักนะครับ ก็ถือว่าไม่ดับนะครับ ไอ อันนี้ผมเขาไม่ได้จ่ายเงินอะไรผมนะครับ คือไม่ได้อะไรเลยครับ แต่มา ไอ้นี่ให้รีวิวให้เฉยๆครับ นี่ครับ ก็เป็นยี่ห้อนี้นะครับ ก็ ร้อนไม่มีดับจริงๆครับนี่ ร้อนไม่ดับจริงๆครับ ก็อันนี้เขาไม่ได้จ่ายเงินผมหรอกครับ แต่ว่าคือ เห็นเขาว่ากันนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะครับว่า ไอ เขาว่ายี่ห้อนี้มันร้อนไม่ดับ นะครับ เขาว่ารุ่นรุ่นนี้หรือยี่ห้อนี้ก็ไม่รู้ครับ จะเป็นเหมือนกันทุกรุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ในยี่ห้อนี้ แต่ว่ารุ่นนี้ครับ ผมพูดถึงรุ่นนี้ครับนี่ รุ่นนี้นะครับนี่ ก็ปรากฏว่าร้อนไม่ดับจริงๆครับ ก็ใช้ทั้งวันตัด แต่ว่าหรือว่ามันต้นยูคาหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ต้นยูคา มันเลยไม่เครื่องไม่ร้อนมากเลยไม่ดับหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่ว่าถ้าต้นไม้ ต้นไม้ธรรมดาอาจจะ อาจจะดับ หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับ นี่ครับก็ เมื่อวานก็ขนทั้งวันนะครับ ขนทั้งวันเลย ก็เดี๋ยว จะถ่ายตอนขนนี่ครับ ตอนออกจากไร่นี่เดี๋ยวจะถ่าย ถ่ายให้ดูครับว่า ดินแบบนี้นี่ดินที่ไถไว้นี่ครับ มันจะออกยังไงครับ นี่ครับ ก็ขนแต่ละเที่ยวนี่สองตันนะครับ เที่ยวละสองตัน ก็มากกว่านั้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้ดูช่วงล่าง นี่ครับ ก็ยังอยู่ดีครับ ปกติไม่มีอะไร ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับก็ เลื่อยยนต์ ผมพามาดูเลื่อยยนต์รุ่นนี้นะครับ ปรากฏว่าร้อนไม่ดับนะครับ นี่ครับ ก็เห็น ก็คนเชื่อคนง่ายนะครับ ว่าเขาว่าลองไปใช้ยี่ห้อนี้ครับ ผมใช้มาเครื่องสองเครื่องแล้วครับ มันเวลาร้อนเนี่ยตัดไม้ยังไม่ได้ถึงตันเลยครับ มันดับ ดับแล้วคราวนี้สตาร์ทไม่ติดครับคราวนี้ สตาร์ทแล้วไม่ติด หรือ หรือไม่ดับแต่ว่าเราเวลาเราเราพักเนี่ยครับ พักแล้วเราไปตัดนี่ มันไม่ติดครับคราวนี้ เราไปดึงสตาร์ทอีกมันไม่ติดเลยครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ก็ โอเคครับ ก็พอพอใช้ได้แต่ เครื่องก็ ความแรงของเครื่องก็พอพอได้อยู่ครับ ก็ไม่ถึงกับ เวอร์วังอลังการอะไรมากมายครับ แต่ว่า ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ นี่ครับก็ ราคาก็ไป หาเอาใน Google นะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ นี่ครับกับรุ่นนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูรุ่นใหม่ นี่ครับ รุ่นนี้ครับ นี่ครับก็ไปหาดูใน Google ครับ ก็ ไอ วัสดุที่เขาทำมาก็ ใช้ได้อยู่ครับนี่ ก็พอได้อยู่ครับ ก็หลายรุ่นที่ผมใช้มามันก็บางๆนะครับ นี่พลาสติกตัวนี้บางมากเลยครับ ใช้ไปนานมันมันโดนความร้อนนี่ครับ นี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้โดนความร้อนแล้วมันบิดครับบิดบิดขึ้น บิดขึ้น มันละลายว่างั้นเถอะเนี่ยมันมันโดนท่อนี่ครับเนี่ยมันละลายแล้วมันก็บิด มันบางครับ แต่ว่าตัวนี้หนาอยู่ ตัวนี้หนาอยู่ นี่ครับ เป็นยี่ห้อนี้ครับ นี่ครับ ก็สเตอร์เป็นสเตอร์ แหวน สเตอร์แหวนแถมมากับเครื่องนะครับ ก็ โอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับพามาดู เลื่อยที่ร้อนแล้วไม่ดับ สำหรับผมนะก็ว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ เครื่องจะแรงหรือไม่แรงผมไม่สนนะครับขออย่างเดียวแค่ให้มันร้อนแล้ว คือทำงานทั้งวันแล้วไม่ดับนะครับเครื่องไม่แรงไม่เป็นไรครับ แต่ว่าเครื่องนี้ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะครับนี่ก็พอพอได้อยู่ครับ แต่ไม่ถึงกับพวกอะไรล่ะพวก ไอ้สตินใช่ไหมครับผมเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือน อะไร ฮูฮูอะไรนะ ฮูสวาน่าหรืออะไรผมเรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ นี่ครับแต่ว่า ตัวนี้ก็พอได้อยู่ครับ เป็นเลื่อยขนาดเล็กนะครับ นี่ครับ ตัดไม้ยูคา ขาย นี่ครับไม้ก็มีแค่นี้แหละครับนี่ สองไร่ สองไร่ ก็ประมาณ ตัวนี้ขนไปแล้วประมาณเจ็ดตันครับ นี่ครับจากตรงนั้น มาถึงฝั่งนี้เนี่ยตรงกลางผมตัดตรงกลางก่อนครับ ขนไปแล้วเจ็ดตันครับ นี่ครับก็เหลือต้นใหญ่นี่ก็จะเอาลงครับนี่ นี่ตัวนี้ก็จะเอาลง ตอนนี้ก็แปดโมงครับแปดโมงเช้า ครับเดี๋ยว โอเคครับคลิปนี้ นี่ครับ พามาดูเลื่อยที่ร้อนแล้วไม่ดับ แต่ผมไม่บอกยี่ห้อนะครับว่ายี่ห้ออะไรดูเอาเองครับแต่ว่า ก็ถือว่าพอได้เลยครับกับเลื่อยตัวใหม่ที่ผมสั่งมา ก็ถือว่าร้อนแล้วไม่ดับครับ นี่ครับใช้ไปเลยครับทั้งวัน แค่ ตกตอนเย็นก็ เอาน้ำมันออกให้หมดครับน้ำมันในถังออกให้หมดแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้มันดับเอง ส่วนน้ำมันตรงนี้ครับน้ำมันตรงนี้เวลาเรา ใช้เสร็จตอนตอนเราจะเลิกนี่ครับ แล้วก็เปิดให้ลมมันออกครับให้ลมมันดันออกแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม ไอ้น้ำมันมันก็จะไม่ไหลออกตรงรูตรงนี้ครับแถวนี้ แต่ว่าน้ำมันในถังนี่ให้เราเทออกเลยครับ เทออกทุกวันนะครับ เทออกแล้วก็สตาร์ทเครื่องให้มันดับ นะครับ ทุกวันครับไอ พอตอนเช้าวันใหม่เราก็มาเติมใหม่เติมใหม่สตาร์ทใหม่ครับแค่นี้ โอเคครับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวจะตัดไม้ต่อแล้ว เดี๋ยวผมจะถ่ายตอนเอาใส่รถเต็มแล้วครับว่า ใส่เยอะขนาดไหนกับรถคันนี้ครับนี่ นี่ครับ ครับคลิปนี้ขอ ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับสวัสดีครับ